ทำไมสหรัฐอเมริกาไม่ล้ม สถาบันจักรพรรดิของญี่ปุ่นหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ภาพ มาโมรุ ชิเงมิตสึ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นขณะลงนามในเอกสารยอมจำนนในนามของพระจักรพรรดิบนเรือรบมิสซูรีเมื่อวันที่ 2 กันยายน 1945 สงสัย ทำไมสหรัฐอเมริกาไม่ล้ม สถาบันจักรพรรดิญี่ปุ่นหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นภายใต้การยึดครองของสหรัฐอเมริกา การดำรงอยู่ของสถาบันจักรพรรดิ ภายหลังที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ สหรัฐอเมริกาภายใต้การควบคุมของคณะกรรมการเอเชียตะวันออกไกล Far Eastern Commission ได้ยึดครองและทำการปฏิรูปประเทศญี่ปุ่น โดยมีนายพลเอกดักลาส แมคอาเธอร์ ดักลาส แมคคาเธอร์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของฝ่ายพันธมิตร Supreme Commander for the Allied Power SCAP ซึ่งเป็นชื่อตำแหน่งและกองบัญชาการของนายพลแมคอาเธอร์ กองทัพของสหรัฐอเมริกาได้เข้ามายังญี่ปุ่นในวันที่ 2 กันยายน คศ 1945 และได้ทำการปฏิรูปญี่ปุ่นในด้านต่างๆ เป็นเวลาถึง 7 ปี โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะปรับปรุงประเทศให้มีอุดมการณ์ประชาธิปไตย และให้ญี่ปุ่นเป็นป้อมปราการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ในโลกตะวันออก ในหัวข้อนี้จึงจะอธิบายถึงการดำรงรักษาสถานะของจักรพรรดิให้ไม่ตกเป็นอาชญากรสงคราม การคงสถาบันจักรพรรดิเป็นประมุขของชาติ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงสหภาพโซเวียตและสหราชอาณาจักรเรียกร้องให้ดำเนินการกับจักรพรรดิฮิโรฮิโตะในฐานะอาชญากรสงครามแต่นายพลแมคอาเธอร์ได้ต่อต้านการดำเนินคดีต่อองค์จักรพรรดิและชี้แจงว่าการดำรงอยู่ขององค์จักรพรรดินั้นจะช่วยให้การดำเนินยึดครองและปกครองญี่ปุ่นเป็นไปด้วยความราบรื่น การที่องค์จักรพรรดิมีบทบาทโดยตรงในการประกาศสงครามเป็นเพราะพระราชประเพณีที่ต้องทรงกระทำโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากการตัดสินใจเข้าร่วมสงครามเป็นของรัฐบาล และสภาที่ปรึกษาของแผ่นดินหากองค์จักรพรรดิผู้เป็นศูนย์กลางของประชาชนถูกลงโทษไต่สวน ความโกลาหลและการแก้แค้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของชาวญี่ปุ่นจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้คนญี่ปุ่นและชาวโลกอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ คือการปกครองอย่างอะลุ่มอล่วยให้คนญี่ปุ่นเรียนรู้วิธีการปกครองแบบประชาธิปไตยว่ามีค่ามากกว่าคณาธิปไตย เผด็จการหรือคอมมิวนิสต์ แทนที่จะต้องคอยใช้กำลังปราบปรามการจลาจลของคนญี่ปุ่นโดยไม่ทราบว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด นายพลแมคอาเธอร์จึงเสนอให้ยุติการเรียกร้องให้ลงโทษองค์จักรพรรดิโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้โจเซฟ ซี กรู โจเซฟ ซี กรู เอกอัครราชทูตอเมริกันประจำโตเกียวในระยะก่อนสงครามนั้น ได้เสนอต่อรัฐบาลอเมริกันว่า การล้มสถาบันจักรพรรดิหรือการทำการไต่สวนใดๆจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปและการสร้างญี่ปุ่นเพราะจะเกิดการจลาจลทั้งทางสังคมและทางการเมืองแน่นอน แม้องค์จักรพรรดิเองจะทรงมีพระราชประสงค์ที่สละราชบัลลังก์
แล้ว ไม่รู้เหมือนกันลูกสาวทำ
เพราะทรงสำนึกในความรับผิดชอบของพระองค์เองก็ตาม
ไม่รู้เรื่องอะลูกสาว
นอกจากนั้นองค์จักรพรรดิฮิโรฮิโตะทรงต้องการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อการเกิดสงคราม
มองไม่ ออกอ่ะ
และทรงเปลี่ยนแปลงพระองค์เองด้วย ในวันที่ 27 พฤศจิกายน คศ
พ่อพระอย่างเดียว
1945 องค์จักรพรรดิฮิโรฮิโตะได้เสด็จไปพบนายพลแม็กอาเธอร์ที่อาคารไดอิชิ ไดอิชิบิลดิ้ง ศูนย์บัญชาการของกองบัญชาการสูงสุดฝ่ายสัมพันธมิตร ในกรุงโตเกียว พระองค์เข้าเจรจากับนายพลแม็กอาเธอร์โดยผ่านล่ามในการเจรจา พระองค์ทรงแสดงความรับผิดชอบต่อบทบาทของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มที่โดยกล่าวว่า นายพลแม็กอาเธอร์ข้าพเจ้ามาพบท่านเพื่อรับข้อตัดสินจากท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้แทนการยึดครอง ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบต่อการตัดสินใจทางการเมือง และการทหารที่ทำให้ประชาชนญี่ปุ่นก่อสงคราม นายพลแม็กอาเธอร์ประทับใจอย่างมากในคำกล่าวของจักรพรรดิที่พระองค์ทรงแสดงความรับผิดชอบต่อการก่อสงครามของญี่ปุ่น หลังจากการพบครั้งนี้แล้วทั้งสองได้พบกันอีกหลายครั้ง เพื่อปรึกษาข้อราชการต่างๆ นายพลแม็กอาเธอร์ได้กล่าวในหนังสือของเขาว่าเขาค้นพบว่าจักรพรรดิทรงมีความคิดแบบประชาธิปไตย และความร่วมมือจากพระองค์ทำให้การยึดครองประเทศญี่ปุ่นประสบผลสำเร็จ